บทที่ 4812 วันถัดมา เมื่ออิโตะยูฮิโกะและทานากะสวมแมสกำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ในสวนสาธารณะกลางเมืองนิวยอร์ก ซูรัวลี่และพ่อแม่ของเธอกำลังกล่าวคำร่ำลาเย่เฉินด้วยความขอบคุณ จากนั้นก็เดินทางไปที่สนามบินและขึ้นเครื่องบินกลับไปที่จินหลิง ส่วนเย่เฉินจะอยู่ที่นิวยอร์กอีก2 วันหลังจากใช้เวลา2 วันกับนานาโกะ และสมาชิกคนอื่นๆของครอบครัวอิโตะเธอก็บอกลาเย่เฉินอย่างไม่ค่อยเต็มใจจากนัก และทุกคนในครอบครัวอิโตะก็เดินทางกลับไปญี่ปุ่น หลังจากที่นานาโกะกลับไปแล้วเย่เฉินได้ถ่ายทอดคำสั่งให้นักรบวังมังกรนำจงชิวา กลับมาที่นิวยอร์กเพื่อสารภาพเรื่องหลอกให้หมาหลันขนส่งเฮโรอีนให้คราวนั้น ชื่อจริงของจงชิวาคือเหยียนซู่ยิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เธอได้ติดสอยห้อยตามเหมยอี้เจิ้น หน้าที่หลักของนางคือแสดงละครทำเป็นว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการและเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จภายใต้ตัวตนปลอมชื่อจงชีวา และรอเหยื่อจากเหมยอี้เจิ้นอีกทีแล้วใช้แผนการให้ล่อ ให้เหยื่อซึ่งมีความโลภมากกิเลสเยอะมาติดกับดักและส่งยาเสพติดให้ แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่ได้ฆ่าใครด้วยมือของเธอเองแต่เธอก็ติดตามเหมยอี้เจิ้นมาหลายปีแล้วเพื่อช่วยโจรทำร้ายเหยื่อผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก จะว่าไปแล้วเธอก็คืออาชญากรคนหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าไม่เพราะต้องการให้เธอมาสารภาพความผิดของตัวเอง และคืนความบริสุทธิ์ให้กับหมาหลันโทษของเธอก็คือความตายเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าเธอเป็นกุญแจสำคัญในการปล่อยตัวหมาหลันออกจากเรือนจำ นักรบวังมังกรก็เลยจำต้องให้เธอไปรับโทษความผิดของตัวเองในคุกได้เท่านั้น ส่วนเหล่าสมุนของเธอที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ได้ถูกทหารวังมังกรสังหารทิ้งในทะเลทรายใกล้ลาสเวกัสหมดแล้ว อีกด้าน ในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ทหารวังมังกรยังมีข้อมูลประจำตัวของสมาชิกในครอบครัวจงชีวาในประเทศจีน ดังนั้นทหารวังมังกรจึงใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องต่อรองเพื่อให้เธอเปิดปากยอมรับสารภาพอาชญากรรมทั้งหมดของตัวเองต่อตำรวจนิวยอร์ก มิฉะนั้นเธอจะไม่เพียงแต่จะถูกฆ่าแต่ยังรวมไปถึงสมาชิกทุกคนที่อยู่ในครอบครัวจะต้องชดใช้สิ่งที่หล่อนทำลงไปทั้งหมด เมื่อเผชิญกับทหารรับจ้างวังมังกรจงชีวาก็รู้ตัวเองว่าตัวเธอไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้เลยต่อให้มีปีกก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นทหารรับจ้างวังมังกรได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เธอทำได้ก็คือประนีประนอมและยอมสารภาพผิดกับตำรวจนิวยอร์กได้เท่านั้น เธอรู้ว่าถ้าเธอสารภาพกับตำรวจอเมริกันแล้ว แม้ว่าในชีวิตของเธอจะไม่สามารถออกจากคุกได้อีกแต่อย่างน้อยหล่อนก็สามารถที่จะมีชีวิตรอดต่อไปได้ ดังนั้นในตอนนี้เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นเลย เมื่อจงชีวาถูกนำตัวกลับมาที่นิวยอร์กและเข้ามอบตัวกับตำรวจนิวยอร์กแล้ว นางก็ถูกส่งตัวไปฝากขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงเบดฟอร์ดฮิลล์ในเขตชานเมืองของนครนิวยอร์ก ในเวลานี้ถึงเวลาที่ผู้ต้องขังจะได้รับประทานอาหารกลางวันแล้ว ตามระเบียบของทัณฑสถานหญิงเบดฟอร์ดฮิลก่อนอาหารกลางวันจะเริ่มสัญญาณจดแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้าเพื่อให้ผู้ต้องขังทุกคนเข้าแถวเช็คยอดเมื่อทุกคนอยู่ครบ จากนั้นประตูห้องขังก็จะถูกเปิดออกแล้วทุกคนจะเดินเข้าแถวเป็นระเบียบไปที่โรงอาหาร หลังจากมื้ออาหารทุกคนก็จะถูกปล่อยไปพักผ่อนตามอัธยาศัยที่บริเวณสนาม และเมื่อหมดเวลาพักทุกคนก็จะต้องเข้าแถวเช็คยอดกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อครบตามจำนวน ทุกคนก็จะเดินเข้าแถวไปที่โรงเรือนผู้ต้องขัง ตามขั้นตอนดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับมื้ออาหารกลางวัน และนี่คือกิจวัตรประจำวันของเหล่าผู้ต้องขังหญิง ในขณะนี้หมาหลันไม่รู้ว่าวันดีๆของนางใกล้ได้เวลาที่จะจบแล้ว ในตอนนี้ทุกคนเราไปเข้าแถวเตรียมตัวเช็คยอดไปทานข้าวแต่ทว่าหมาหลันยังคงเอ้อระเหยลอยชายนอนอย่างเกียจคร้านอยู่บนเตียง
ในขณะที่เพิ่งจะลุกขึ้นทว่าแทนที่จะรีบไปเข้าแถวเช็คยอดกลับนั่งไขว่ห้างอ่านหนังสือจีนอย่างสบายๆชิลๆราวกับบ้านตัวเองยังไงอย่างนั้น
ผู้คุมเรือนจำหญิงที่กำลังเช็คยอดจำนวนคนเมินพฤติกรรมของหมาหลันตั้งนานแล้ว หลังจากยืนยันว่าไม่มีใครหนีออกจากห้องขังนี้ ผู้คุมหญิงก็พูดเสียงดังว่าทั้งหมดแถวตรง ทุกคนไปโรงอาหารทานข้าวได้แล้ว กรุณาอย่าแตกแถว ห้ามส่งเสียงดังไม่งั้นโดนซ่อมทั้งหมด พูดจบเธอก็เดินมาที่หมาหลันและพูดอย่างตั้งใจจริงว่าพี่หลันคะ วันนี้ที่โรงเลี้ยงทำพาสต้ากับซอสเนื้อและสเต็กกุ้ง ฉันขอให้เชฟเตรียมน้ำเกรวี่มะเขือเทศและไข่ให้พี่หลันด้วยนะคะ ถ้ายังไงพี่ติดต่อที่แม่ครัวโดยตรงในโรงเลี้ยงเลยนะคะ เหตุที่ผู้คุมเรือนจำหญิงคนนี้กลัวหมาหลันมาก ส่วนใหญ่คงเป็นเพราะหมาหลันเป็นวัตถุชนิดหนึ่งที่ผู้อำนวยการใหญ่สั่งกำชับนักกำชับหนาว่าผู้คุมเรือนจำทุกคนควรจะต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ และในอดีตก็มีตัวอย่างให้เห็นมาแล้ว นั่นคือผู้คุมเรือนจำเจสสิก้าก็ถูกลดตัวจากผู้คุมอยู่ดีๆไปเป็นนักโทษซะงั้น เพราะเธอทำให้หมาหลันขุ่นเคืองใจ ดังนั้นผู้คุมที่เรือนจำสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ ทุกคนจึงทราบดีว่าหมาหลันมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งมาก ดังนั้นพวกเขาจึงให้ความเคารพอย่างยิ่งเมื่อพบหล่อน เหตุผลที่ผู้คุมคนนี้ดูแลหมาหลันเป็นพิเศษเพราะเฟยเค้กซินสั่งการให้เธอดูแลเอง อิทธิพลของเฟยเค้กซินในนิวยอร์กนั้นไม่ธรรมดาและนับประสาอะไรกับผู้คุมตัวเล็กๆดังนั้นสำหรับผู้คุมคนนี้ ภารกิจการดูแล take care หมาหลันจึงเป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอที่จะได้ใกล้ชิดกับชนชั้นสูง ดังนั้นเธอจึงให้ความสนใจมากพิเศษไม่อยากพลาด เป็นเพราะเหตุนี้เองที่ผู้คุมเรือนจำในสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลล์ทั้งหมดจึงกลัวหมาหลันมากขึ้น และหมาหลันไม่ได้มีอำนาจเพียงต่อหน้าผู้คุมเท่านั้น แต่เป็นเพราะประสิทธิภาพยอดฝีมือการต่อสู้ของทหารหญิงวังมังกร3คนนั้นยอดเยี่ยมจริงๆก่อนหน้านี้บรรดาขาโจขาใหญ่ในเรือนจำก็มีหลายแก๊ง ทว่าในตอนนี้ทุกอย่างลดลงและไม่มีใครกล้าหือแม้แต่นิดเดียว ด้วยการสนับสนุนจากสามสาวคนนี้หมาหลันได้กลายเป็นบุคคลอันดับหนึ่งในสถาบันราชทัณฑ์เบดฟอร์ดฮิลไปนานแล้ว และถึงกับตั้งฉายาตัวเองว่านางพญามารแห่งเบดฟอร์ดฮิล บทที่ 4813 ในเวลานี้หมาหลันมองไปที่ผู้คุมหญิงในมือของเธอที่กำลังอ่านนิตยสารอยู่จู่ๆก็ค่อยๆวางมันลงและพูดด้วยความไม่พอใจว่าเสี่ยวลู่พูดก็พูดนะ แต่นี่ฉันไม่ได้หมายถึงเธอนะอยากจะบอกว่านิตยสารที่ส่งมาในทุกๆวันบอกตามตรงว่าน้ำเน่าเกินไป แล้วก็น่าเบื่อด้วยเรื่องราวข้างในไม่มีอะไรเลยอะ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆแม่งมีแต่ละครน้ำเน่า หนักกว่าคู่สร้างคู่สมซะอีก ไอ้คนที่ซื้อมาอ่านวันๆไม่ต้องทำอะไรหรอก เอาแต่ลุ้นให้พระเอกกับนางเอกให้มันได้กัน ขอถามหน่อยถ้าหากพระเอกและนางเอกมันได้กันแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นไหมล่ะ รบกวนคุณช่วยดูหนังสือชื่อเฟรนทั้งเล่มให้ฉันหน่อยนะ เขาเป็นนักวิจารณ์เป็นนักเขียนเป็นศาสตราจารย์และเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนชาวจีน จือยินเหรอ ผู้คุมหญิงเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายจีนเธอเลยไม่รู้ว่าจือยินคือใครเธอจึงถามอย่างประหม่าพี่หลันจือยินนั่นใครกัน มาหลันพูดอย่างเย่อหยิ่งทำฟอร์มเหมือนตัวเองเป็นผู้บริหารยังไงอย่างนั้นอยากจะอ่านวรรณกรรมโน่นนี่นั่นแต่อันที่จริงสิ่งที่หล่อนชอบก็คือนิตยสารน้ำเน่านั่นแหละ พลางกล่าวว่าเขาคนเขียนวรรณกรรมจีนเชิงลึกและวรรณกรรมชั้นสูงเป็นวรรณกรรมที่ฉันชอบมาหลายปีแล้วอ่านแล้วได้คติเตือนใจเมื่อเขาเขียนเรื่องเฟรนจึงได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมทันที เขาบอกว่าลัทธิจักรวรรดินิยมจะฆ่าฉัน รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ผู้คุมเรือนจำหญิงพูดอย่างเขินอายพี่หลันเราชาวอเมริกันไม่ได้เป็นผู้คิดให้รางวัลโนเบลนะคะแต่ส่วนใหญ่เป็นคนสวีเดนทำมาหลันขมวดคิ้วและถามว่าจริงเหรอทำไมฉันไม่ยักรู้
ผู้คุมหญิงแนะนำอย่างรวดเร็ว เพราะโนเบลเป็นชาวสวีเดน
เขาบริจาคเงินเพื่อรับรางวัลโนเบล
หมาหลันตระหนักว่าเขาขี้อายและก็พ่นลมอย่างเย็นชาทันที แล้วไงชาวสวีเดนและสวิสคุณเป็นคนอเมริกันเบื้องหลังไม่ใช่เหรอ ผู้คุมเรือนจำหญิงรีบพูดว่า พี่หลันโนเบลนี่
มันไม่เกี่ยวอะไรกับอเมริกาเลยจริงๆมาหลานพูดอย่างหมดความอดทนโอ้ฉันจะไม่พูดเรื่องไร้สาระกับคุณแล้วรีบรีบหาทางเอาละกันหนังสือนั่นมาให้ฉันดูหน่อย ผู้คุมเรือนจำหญิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพูดด้วยความเคารพว่างั้นตามนั้นค่ะพี่หลันปัญหานี้เดี๋ยวจัดการให้ มาหลันฮัมฮัมโบกมือแล้วพูดว่าโอเคออกไปได้แล้ว ผู้คุมหญิงพยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าพี่หลันงั้นฉันจะออกไปก่อน หลังจากที่ผู้คุมหญิงจากไปกลุ่มนักโทษหญิงที่รอเอาใจประจบประแจงก็รวมตัวกันและพูดทีละคน พี่หลันโอเคไหมคะวันนี้ พี่หลันไปทานข้าวเที่ยงกันดีกว่า มาหลันฮัมฮัมและค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆเธอเหยียดมือไม้ออกอย่างเกียจคร้านต่อหน้าฝูงชนดีนะที่นางไม่ตดออกมาด้วยเหมือนอยู่ที่บ้าน ทว่าทันใดนั้นนางก็เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยโคลอี้นี่เองปะปนล้อมรอบอยู่ในฝูงชน โคอี้ผู้เป็นขาใหญ่ในเรือนจำก่อนหน้านี้ได้พยายามทุกวิถีทางเพื่อกดขี่มาหลันแต่น่าเสียดายที่ในห้องขังนี้เธอได้กลายเป็นวัตถุบางอย่างเอาไว้ระบายอารมณ์ของมาหลัน เมื่อเห็นโคลอี้มาหลันก็โบกมือให้เธออย่างไม่อดทนและพูดว่ามานี่มาใกล้ๆโคลอี้ฉันยังมีบางเรื่องจะวานเธอ โคลอี้ตัวสั่นอย่างประหม่าและรีบถามอย่างเคารพอย่างรวดเร็วคุณหมาคุณต้องการอะไรหรือเปล่า มาหลันถามอย่างเย็นชาว่าถ้าฉันไม่มีอะไรฉันจะเรียกแกไม่ได้หรือยังไง โคลอี้ยังคงส่ายหัวและพูดว่าเรียกได้ค่ะแน่นอนเรียกได้โคลอี้ทำตามคำสั่งของคุณตลอด24ชั่วโมงค่ะ มาหลันพูดอย่างเคร่งขรึมคุณกับเจสสิก้าไม่ต้องไปกินข้าวตอนเย็นค่อยไปกินอยู่ที่นี่และให้ไปนำเสื้อผ้าที่สกปรกของทุกๆคนไปซักให้หมดฉันมาตรวจเจอทีหลังว่าเอาผ้าไปซักไม่หมดพวกคุณจะถูกตบตัวละ50ครั้ง โคอี้พูดด้วยความตกใจฉัน คือเมื่อวันนี้พวกเราเพิ่งจะซักผ้าปูที่นอนผ้าห่มและปลอกหมอนของทุกคนจนดึกดื่นเลยนะเว้นสักระยะหน่อยได้ไหมเพื่อให้พวกเราพักผ่อนบ้าง มาหลานโยนหนังสือในมือลงบนใบหน้าของโคลอี้ทันทีจากนั้นก็ตบหน้าเธอทันใดนั้นใบหน้าครึ่งหนึ่งก็แดงทันทีแล้วพูดอย่างเย็นชาว่าถ้าคุณกล้าต่อรองกับฉันอีกนะฉันจะให้ทุกคนถอดกางเกงในและเสื้อชั้นในให้คุณทั้งสองคนไปซักซะให้หมด มาหลันเอ่ยปากอย่างเย็นชา